The Voice ไม่ทราบว่าวันนี้มีแฟนคลับ The Voice มามากน้อยขนาดไหน ขอเสียงกรี๊ดให้กับ The Voice หน่อยได้ไหมฮะ โอ้โห แฟนคลับมาแน่น มาเยอะแบบนี้ ผมเชื่อว่าโชว์นี้เนี่ย The Voice ทุกคนตั้งใจทำมาเพื่อให้กับแฟนคลับที่มาวันนี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้โชว์นี้พร้อมอยู่แล้ว ยังไม่พร้อม ไม่เป็นไร อีกนิดหนึ่งจะพร้อมอยู่แล้ว The Voice วันนี้มาทั้งแก๊งมี 4 คนด้วยกัน มีใครบ้างขอรายชื่อมาทีละคนหน่อยได้ไหมครับ อะไรนะไม่ค่อยได้ยินน่ะ
น้องนอน
เก่ง นะ เพียบเอาล่ะตอนนี้โชว์พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ I am the Voice
เขาคนเดียวมันนับปีเขาไม่รู้ตัวสักทีไม่รู้ตกลงคนนี้ใช่ไหมเสียงอีก กลับมาสวนยิ้มให้และทักทายเธอก็ยังไม่สนใจดี อยู่ตรงนี้ เธอไม่เห็นหรือไง ว่ามีใครที่มองเธอทุกวันก็พอรู้ ไม่สำคัญ ก็เป็นแค่คนธรรมดาก็จะได้ ไม่ได้ หัวใจ ที่ไม่เธอไม่อาจไม่สนใจ ไม่อยากสู้ แข่งกับใคร เธอไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่ได้เสียใจ ฉันสบายดี ฉันสบายดี
เกิดเป็นชายทั้งทีลอง หัวใจ ผู้ชายเอา ก็รักเดียว โอ้แม่เป็นคุณทูลหัว จะกีดกันก็ใจ เดียว ที่มีความรักแค่เธอ เท่านั้นเชียว โอ้แม่เป็นคุณทูลหัว
อาจจะเหมือนมองดูพระจันทร์กลางวัน อาจไม่เห็นแต่ก็รู้ว่ายังมี อย่าปล่อยไปเลยนะ รักดีๆอย่างนี้ เพราะคงจะน่าเสียดาย ว่ารักดีๆนั้นมีอยู่รักดีๆนี้รออยู่แค่เราจะเห็นมันหรือเปล่ารับเอาไว้บ้างหรือเปล่า กดีๆนั้นมีอยู่รักดีๆที่จริงอยู่ใกล้ๆแค่เปิดประตูให้เขาเข้าไป ให้รักเขาคอยดูแลเธอ ขอเสียงหน่อย เคยก็เลยอยากลองนิดหนึ่งนิดหนึ่งอาจจะซึ้งตอนจบละคร หรือจะยังไง เจอหน้าเธอหน้าเธอต้องมีหวั่นไหวมันมือเริ่มพันมันไม่รู้จะคุมเป้าตัวเอง หรือจับแก แต่พอได้เจอระบบเริ่มรวนตับไตมันปวดปั่นมากมาย ไม่รู้เรียกอะไรยังคงสงสัยที่มีเธอ เข้ามากวนในทุกวัน เหมือนไปดาวอังคาร เหมือนได้ทัวร์รอบจักรวาลก็ยังไม่เคยได้รู้อาการในเรื่องหัวใจชอบเธอใช่ไหม เธอเป็นไอจะตายได้พบได้เจอเรื่องใหญ่สำคัญ แค่อยากขอเธอมาช่วยกันแก้อาการยังไม่เคย แค่อยากขอเธอมาช่วยกันแก้อาการยังไม่เคย แค่อยากขอเธอมาช่วยกันแก้อาการยังไม่เคย
ขอ